สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINK Club on Air รายการสาระดีๆสำหรับคนรัก Unit Link ที่เสิร์ฟตรงถึงมือถือของคุณเลยนะครับ พบกับผมวันนี้นะครับ กับโน้ตวรพงศ์นะครับ ฝ่ายพัฒนากลยุทธ์ Unit Link ในหัวข้อวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงทุนประกันที่เหมาะสมกับการวางแผนความมั่นคง หลายคนมีคำถามทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมคืออะไรคำนวณอย่างไร วันนี้มีคำตอบนะครับก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ผมขอยกตัวอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอๆละกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างว่าสมมุติวันนี้นะครับ ผมมีเบนซ์อยู่หนึ่งคันนะครับ ประมาณ สี่ ล้านบาท ผมทำประกันให้เบนซ์คันนี้อยู่ที่ สิบ ล้านบาท การทำลักษณะนี้ถือว่าเป็นการ over insure หรือการทำทุนประกันที่มากเกินกว่าความจำเป็น ซึ่งการทำในลักษณะนี้เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวที่มีก็คือว่าคุณจะจ่ายเบี้ยประกันที่มากเกินไป มากเกินความจำเป็นนะครับ แต่สำหรับคนที่มีเงินนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณจ่ายได้ก็ถือว่าเป็นความอุ่นใจของคุณไป แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนผิดพลาดกันมากก็คือว่าเขาเรียกว่า under insure นะครับ ในตัวอย่างเดียวกันเบนซ์สี่ล้านบาทเนี่ย ถ้าผมทำประกันให้ในราคา หนึ่ง ล้านบาท หมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมได้รับค่าชดเชยแค่ หนึ่ง ล้านบาท การทำลักษณะนี้แหละครับ ถือว่าเป็นปัญหา เพราะว่ามันคือการ under insure เงินที่คุณได้ไม่สามารถ cover ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั่นเองทีนี้คำถามถัดมาก็คือว่าอะไรล่ะมันอยู่ตรงกลาง
No.
แล้วเราจะคำนวณหามันอย่างไร วิธีการคำนวณนะครับ มีอยู่ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกนะครับเขาเรียกว่า need base หรือการคำนวณจากภาระ วิธีที่สองนะครับคือ potential base การคำนวณจากศักยภาพของบุคคลคนนั้น ผมจะอธิบายทีละวิธีนะครับ มาเริ่มด้วยวิธีแรกกันเลย การคำนวณด้วยภาระนะครับ หรือว่า need base การคำนวณวิธีนี้นะครับ สิ่งที่ต้องคิดมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือว่าสมมุติถ้าวันนี้เสาหลักของครอบครัวนะครับ หรือคนที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว เกิดจากไปภาระที่เหลืออยู่อยู่เท่าไหร่
No.
และก็นอกจากภาระแล้วเนี่ยระยะเวลาที่ครอบครัวต้องการจะปรับตัวนานแค่ไหน อย่างที่สองเงินในกระเป๋ามีอยู่เท่าไหร่ หรือเราเรียกว่าสินทรัพย์เพื่อการออม ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ชัดๆอีกทีหนึ่งในเรื่องของภาระที่จะต้องแบกรับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบ้านนะครับที่อาจจะต้องผ่อนนะฮะรถก็อาจจะต้องผ่อนนะครับบัตรเครดิตหนี้บัตรเครดิตก็ยังต้องผ่อนอยู่ สิ่งนี้เรียกว่าภาระหนี้สิน สิ่งที่สองนะครับก็คือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตเพื่อปัจจัยสี่เพื่อให้รักษามาตรฐานชีวิตให้เป็นเหมือนเดิม อันนี้คือเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายอันที่สอง ส่วนอันที่สามเนี่ยสำหรับคนมีบุตรนะครับ คนมีลูกก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของทุนการศึกษา ทั้งหมดนี้เนี่ยรวมกันเราเรียกว่าภาระ โอเค ถัดมาในส่วนของ สินทรัพย์เพื่อการออมนะครับผมยกตัวอย่างสองอย่างละกันให้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือเงินฝากธนาคารอันนี้ชัดเจนอย่างที่สองก็คือในเรื่องของเงินลงทุนเงินลงทุนก็ชัดเจนครับว่าถือว่าเป็นสินทรัพย์เพื่อการออมไม่ว่าคุณจะออมใน แอล ที เอฟ เมื่อนำทั้งสองอย่างว่าว่าจะเป็นภาระและสินทรัพย์ในการออมเนี่ยเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะเกิดสมการที่ทุนประกันที่เหมาะสมก็คือว่าคุณเอาภาระนะครับเป็นตัวตั้งลบด้วยสินทรัพย์เพื่อการออมเท่านี้ครับคุณก็จะรู้แล้วละครับว่าทุนประกันที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อให้ง่ายขึ้นนะครับผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพโดยการยกตุ๊กตาขึ้นมาตัวหนึ่งละกันตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเป็นชายอายุสามสิบห้าเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมีรายได้ประมาณ แปดหมื่น บาทต่อเดือนมีภาระหนี้สินก็คือบ้านมีภรรยาหนึ่งคนมีลูกหนึ่งคนและเป็นคนรักครอบครัวมากเราจะมาหากันว่าในคนคนนี้เนี่ยมีทุนประกันที่เหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่ผมขอนำตารางขึ้นมานะครับมาดูฝั่งที่ภาระก่อนฝั่งที่ภาระก็คือว่าในเมื่อเขามีการที่จะต้องผ่อนบ้านทีนี้เราต้องไปดูว่าบ้านเหลือหนี้อยู่เท่าไหร่ผมสมมุติว่าบ้านยังเหลือหนี้อยู่ประมาณหกล้านบาทถัดมานะครับค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยจะคิดเป็นประมาณสักครึ่งหนึ่งของรายได้ในที่นี้รายได้เขา แปดหมื่น ผมคิดที่รายจ่ายที่ สี่หมื่น สี่หมื่น เนี้ยจะต้องใช้ไปอีกกี่ปีก็เป็น สี่หมื่น คูณด้วยห้าปีทั้งหมดก็คือสองล้านสี่สิ่งที่สามนะครับในเมื่อเขามีลูกแน่นอนเขาต้องการให้ลูกมีการศึกษาที่ดีไปตลอดก็สมมุติว่าค่าการศึกษาของลูกอยู่ที่ประมาณสองล้านบาทและสิ่งสุดท้ายเลยขาดไม่ได้นะครับก็คือค่าใช้จ่ายในวาระสุดท้ายทั้งสี่รายการนี้นะครับบวกกันในฝั่งของภาระนะฮะออกมาคือ สิบเอ็ดล้านหกแสนบาทก็จะเห็นว่าตัวเลขนี้ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยเลยสำหรับคนรายได้ แปดหมื่น บาทแต่ว่าเรายังมีอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งสินทรัพย์เพื่อการออมผมสมมุติว่าคนคนนี้เนี่ยมีเงินฝากอยู่หนึ่งล้านบาทมีลงทุนหุ้นอยู่ ห้าแสน มีทองคำอยู่ ห้าแสน ทั้งสามรายการนี้รวมทั้งหมดสินทรัพย์การออมอยู่ที่สองล้านเท่านี้คุณก็ได้ตัวเลขทั้งสองตัวครบแล้วทีนี้เราก็เอามาคำนวณกันก็คือเอา สิบเอ็ดล้านหกแสนเป็นตัวตั้งลบด้วยสองล้านทุนประกันที่เหมาะสมสำหรับชายอายุสามสิบห้าคนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่เก้าล้านหกแสนบาทเห็นไหมครับการคำนวณด้วยวิธีดูจากภาระเนี้ยก็ไม่ใช่การคำนวณที่ยากเลยทีนี้คำถามถัดมาคือว่าด้วยรายได้ แปดหมื่น บาทจะทำประกันที่มีทุนประกันถึงเก้าล้านหกได้หรือผมก็ตอบเลยยกตัวอย่างสินค้าของ เอ เอ นะครับก็คือว่าตัวอิสระ พลัส ละกันนะในทุนประกันเก้าล้านหกแสนบาทเนี่ยในคนคนนี้เนี่ยด้วยอายุเท่านี้นะครับสามารถจ่ายเบี้ยประกันเพียงเดือนละ หก พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น เทียบกับรายได้เขาเดือนละ แปดหมื่น ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกัน ถัดมาในวิธีที่สอง เวลาเราไปหาลูกค้านะครับ ไม่ได้มีลูกค้าที่มีภาระอย่างเดียว บางคนมีเงินออมค่อนข้างเยอะ เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของโรงงาน แน่นอนว่าสินทรัพย์เขามหาศาลมาก หรือบางคนอาจจะเจอปัญหาที่ว่า เอ๊ะ ภาระไม่มีแต่สินทรัพย์เยอะนะครับ เงินสดเยอะ แล้วเราจะหาทุนประกันที่เหมาะสมได้อย่างไร เราก็ใช้วิธีที่สองเนี่ยนะครับในการหา วิธีที่สองเรียกว่า potential base หรือการหาตามศักยภาพของคนคนนั้น วิธีคิดง่ายมากเลยครับ ก็คือว่านำอายุของคนคนนั้นนะครับ มาดูว่าคนคนนี้จะทำงานไปได้อีกกี่ปี และรายได้ต่อปีเขาประมาณเท่าไหร่ เท่านี้นะครับ เราก็จะรู้ทุนประกันที่เหมาะสมสำหรับคนคนนั้นแล้ว ผมขอยกตัวอย่างนะครับ กลับมาที่ชาย สามสิบห้า คนเดิมของเรา แต่ทีนี้ผมขอเปลี่ยนตัวอย่างสักเล็กน้อย ก็คือว่ารายได้ แปดหมื่น เหมือนกัน อายุ สามสิบห้า เหมือนกันเลย แต่ทีนี้คนนี้เขาไม่มีภาระที่จะต้องผ่อนบ้าน เงินสดเขาก็ค่อนข้างมีพอสมควร เราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้มีศักยภาพเท่าไหร่ เอาขึ้นมาคำนวณเลยครับ เขามีรายได้ต่อเดือน แปดหมื่น วันนี้เขาอายุ สามสิบห้า คิดซะว่าเขาทำงานจนถึงอายุ หกสิบ เอา หกสิบ มาลบ สามสิบห้า ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี ก็เอา แปดหมื่น บาทเนี่ยคูณด้วย ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าคูณสิบสอง นั่นเอง เราจะได้ว่าคนนี้มีค่าความสามารถของตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาท เราก็จะได้แล้วนะครับว่าคนนี้มีค่าความสามารถเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาท ด้วยวิธีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนักวางแผนการเงินหลายท่านนะครับ ก็สามารถเอาไปบอกลูกค้าในเรื่องของค่าความสามารถ เพราะแน่นอนว่าคนที่มีคุณค่านะครับย่อมมีมูลค่าเสมอ ดังนั้นมันไม่ผิดเลยที่เราจะเอาวิธี potential base หรือค่าความสามารถศักยภาพตรงนี้นะครับเอาไปหาทุนประกันที่เหมาะสมให้กับลูกค้า เอาละครับ ทั้งสองแบบนี้ทั้งสองวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีอย่างง่ายๆนะครับในการหาทุนประกันที่เหมาะสม ก็ลองเอาไปใช้ กันดู ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถทำได้อย่างแน่นอน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และถ้าท่านเห็นลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ โดยบอกชื่อและรหัสตัวแทนนะครับ ทางทีมงานก็จะสุ่มแจกรางวัลให้กับทุกท่านครับ และอย่าลืมนะครับ LINK Club on Air ยังมีสาระดีๆมากมายให้กับทุกท่าน วันนี้ผมโน้ตวรพงศ์นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ